จากคนที่เคยนั่งบนบัลลังก์ที่มีประชากรหลายร้อยล้านคนเป็นประชากรของเขาแต่ชีวิตสุดท้ายของเขากลับจบลงในฐานะพลเมืองธรรมดาคนหนึ่งนี่คือเรื่องของปูยีกษัตริย์องค์สุดท้ายของจีนปูยีเกิดวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์หนึ่งเก้าศูนย์หกขึ้นครองราชย์เป็นฮ่องเต้เมื่อปีหนึ่งเก้าศูนย์แปดในวัยเพียงสองขวบแต่ชะตากรรมของเขากลับพัวพันกับการล่มสลายของราชวงศ์ชิงปูยีเป็นเด็กฮ่องเต้เขาเติบโตในกำแพงพระราชวังที่หรูหราแต่สิทธิและอำนาจจริงถูกควบคุมโดยขุนนางและทหารในปีหนึ่งเก้าหนึ่งสองราชวงศ์ชิงล่มและปูยียอมสละบัลลังก์ตามข้อตกลงอนุญาตให้พักในพระราชวังแต่ชีวิตในกำแพงกลับไม่ยั่งยืนในปีหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดเกิดการฟื้นคืนอำนาจสั้นๆและในปีหนึ่งเก้าสองสี่เขาถูกขับออกจากพระราชวังโดยกองกำลังทหารและชีวิตในฐานะฮ่องเต้ก็สิ้นสุดลงจริงๆเส้นทางชีวิตปูยียิ่งช็อกเมื่อเขากลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองญี่ปุ่นใช้เขาเป็นหน้ากากอำนาจในแมนจูโกเริ่มเป็นหัวหน้ารัฐในปีหนึ่งเก้าสามสองและประกาศเป็นจักรพรรดิในปีหนึ่งเก้าสามสี่ภายใต้แกนนำของญี่ปุ่นแต่ความเป็นอิสระเป็นเพียงภาพลวงตาเขาแทบไม่มีอำนาจจริงเลยเมื่อญี่ปุ่นพ่ายแพ้ในปีหนึ่งเก้าสี่ห้าปูยีถูกจับโดยกองทัพโซเวียตต่อมาได้รับการนิรโทษกรรมและปล่อยตัวในปีหนึ่งเก้าห้าเก้าเขาเปลี่ยนบทบาทจากฮ่องเต้กลายเป็นพลเมืองธรรมดาและเขาเสียชีวิตในปีหนึ่งเก้าหกเจ็ดไม่ใช่ในฐานะฮ่องเต้แต่ในฐานะพลเมืองธรรมดาคนหนึ่ง